สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาพ่นสารอาหารทางใบให้กับพืชผักให้งามให้สวยนะคะ การใช้สารอาหารทางใบ นะ เป็นอินทรีย์ใครมีฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ก็ใช้ได้นะคะ ของป้ากิ๊กเป็นสารสกัดธรรมชาติเอามาพ่นทางใบเป็นนาโนตัวนี้ใช้นิดเดียวค่ะ1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร ตัวนี้ เป็นธรรมดาไม่ใช่นาโนนะคะ ใช้1ช้อนโต๊ะคือ10 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรป้ากิ๊กก็ใช้ไปเยอะแล้วล่ะ แต่ได้ตัวนี้มาใหม่ก็เอามาใช้คือ1 ซีซีใส่เข้าไปในนี้นะคะ ผสมกับตัวนี้ที่เราใช้เป็นประจำก็คือน้ำส้มควันไม้ เราจะเอาไล่เพลี้ยไล่หนอน ให้ใช้บ่อยที่สุดนะคะ ตัวนี้อย่าไม่ใช่ว่าอาทิตย์ละครั้งแล้วบอกว่าหนอนไม่หนีเพลี้ยไม่หนีพ่นไปก็ยังงั้นไม่ใช่นะคะเขาไม่ใช่ยาฆ่าแมลง เพราะฉะนั้นต้องพ่นป้องกันไว้บ่อยๆ ป้องกันไว้ตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่ลง ถ้าลงแล้วก็จะไล่ยากนะคะ ถ้าป้องกันไว้แต่ทีแรกเข้ามาใกล้ได้กลิ่นเหม็นเขาก็ไปละ แต่ถ้าได้มาเกาะมากินแล้ว โดนบางทีมันไม่เข้มข้นเขาทนได้เขาก็อยู่ต่อเขาไม่ได้ตายเนาะเพราะฉะนั้นก็ป้องกันไว้ค่ะ ตัวนี้วันเว้นวันก็ได้นะคะ เมื่อกี้ผสมไปแล้วนะ ใส่ตัวนี้1 ซีซีน้ำส้มควันไม้1ฝาต่อ1ฟอกกี้พ่นไปบ้างละ เราก็จะเอามาพ่นตอนเช้าตอนเย็นช่วงที่ไม่มีแสงแดด ไม่มีลมแรงฝนไม่ตก นะคะ เราก็มาพ่น ช่วงที่ใช้น้ำส้มควันไม้บ่อยๆ เราก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้ทุกครั้งนะคะ ตัวนี้คืออาทิตย์ละ1ครั้ง หรือว่า 5-7 วันนั่นแหละค่ะ เราถึงจะเอาน้ำส้มควันไม้มาใส่ ทำให้ผักของเราเนี่ยใบใหญ่ สวยสมบูรณ์อวบได้กินสารอาหารทางใบ เอามาดูค่ะ ใบใหญ่ไหมคะ ใหญ่มาก ดู สะระแหน่ของป้ากิ๊กเนี่ย <laughs> ใบเบิ่มนะคะ ใบใหญ่มากเลย แต่ละใบ เห็นไหมคะ อยากกินไหม อยากกินปลูกค่ะ ปลูกในน้ำ นะคะป้ากิ๊กปลูกในน้ำก็คือ ปลูกแบบอินทรีย์ ให้น้ำแช่ฮิวมัสกับขี้ค้างคาว นี่ค่ะ รากเขาเต็มเลย ไหลอยู่ข้างล่างก็มีไหลขาวๆที่ป้ากิ๊กตัดออกมานี่นะคะ ตัดออกมาเพื่อที่จะเอาไปปลูกวางในดินได้ เอาส่วนรากวางลงไปส่วนที่เป็นหน่อเล็กๆนี่เตรียมเป็นต้นอ่อนเอาไว้ข้างบน วางแล้วก็เอาดินกลบบางๆตามนี้ เขาก็จะ งอกออกมาเป็นสะระแหน่เต็มไปหมดค่ะหลายต้น ทีนี้จะให้ดูนะคะ ปลูกยังไงปลูกในแก้วอย่างนี้ค่ะ รากยาวมาก หนึ่งต้นค่ะ ต้นเดียวกิ่งเดียว ปลูกในถ้วยสีขาวก่อนนะคะเห็นไหมคะถ้วยสีขาว แล้วก็พอเขามีรากยาวก็เอามาแหย่ลงในนี้เจาะก้นแก้วเขาเป็นวงกลมเอาคัตเตอร์ตัดก็ได้นะกรีดกลมๆแล้วก็เอารากแหย่ลงมา รากเขาใหม่ๆจะสั้นนิดเดียวค่ะ แล้วก็เอาเปลือกมะพร้าวสับเล็กใส่ลงไปให้เต็มแก้วเพื่อพยุงลำต้นเขาไว้แล้วก็นำมาเลี้ยงในน้ำเอาแผ่นโฟมนี่มาลอยไว้ นะคะ ป้ากิ๊กเอาอันนี้มาใส่ไว้เพราะว่าตัดเล็กเกินไปก็เลยต้องใส่ตัวนี้ พยุงสวยไหม ต้นเดียวต้นเดียวนี่เป็นพวงเป็นพวงเลยค่ะ อันนี้ในรังแก้วในอันนี้ก็ในแก้วแต่ว่า รังโฟมใบเล็กนะคะก็หนึ่งต้นเหมือนกัน นี่ค่ะเป็นพวงเลย ต้นเดียว ก็เลี้ยงเหมือนกันน้ำไม่ปุ๋ยเหมือนกันนะคะ ไหลอันนี้เป็นไหลข้างบนจะสีม่วงเพราะไม่ได้อยู่ในน้ำ ไหลก็เยอะค่ะ ผักสะระแหน่ถ้าสมบูรณ์ดีนะคะจะแทงไหลออกมาอย่างนี้เต็มไปหมดเลยเอาไปปลูกได้ค่ะ เอาไปชำให้ออกรากอีกที่จริงก็มีรากอากาศเล็กๆอยู่บนนี้ตามข้อเขา ทุกอย่างนี่แหละเอาไปชำได้ไปขยายต่อได้ตอนนี้ก็เริ่มตัดกินได้แล้วเดี๋ยวจะแก่นะคะกำลังอ่อนกำลังกินเลย สะระแหน่ ทีนี้ข้อดีของการพ่นสารอาหารทางใบนี่นะคะทำให้ใบเขาเขียวสวยเนี่ยผักทางใบอย่างเงี้ยใบจะแข็งแรง พริกมะเขือนะคะใบก็จะแข็งแรงแล้วก็ เมล็ดเขาฝักเขาก็จะไม่หงิกไม่งอ ถ้าให้แต่ทีแรกก็จะไม่เป็นกุ้งแห้ง ถั่วฝักยาวพ่นตั้งแต่เล็กๆฝักก็จะยาวเหยียดตรง เห็นไหมคะไม่หงิกไม่งอ พ่นตอนอยู่ต้นนะอันนี้พ่นให้ดูเด็ดออกมาแล้วอันนี้เป็นถั่วฝักยาว ป้ากิ๊กเด็ดกินบ่อยก็เลยมีแต่ฝักเล็กๆค่ะ อันนี้เด็ดมาให้ดูฝักเดียวก่อน ส่วนถั่วพุ่ม อันนี้ถั่วพุ่มฝักเขาก็จะเหยียดตรงยาวตามภาษาถั่วพุ่มประมาณนี้ ได้รับสารอาหารทางใบทางฝักทาง ดอกทางอะไรเขาป้ากิ๊กพ่นไปหมดอะ เขาก็จะเหยียดยาวถ้าสมมติว่าผักไม่สมบูรณ์ถั่วก็จะออกมาสั้นๆแล้วหงิกงอด้วยนะคะ หงิกงอเหมือนกับเม็ดพริกอะ ก็จะไม่ได้อย่างนี้ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้น สารอาหารทางใบนี่สำคัญนะคะก็ไปหามาพ่นใครมีตัวไหนก็หามา โอเคค่ะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ปลูกผักแล้วไม่เคยพ่นเลยเนี่ยมะเขือพริก ต้นพริกนะคะ เล็กๆอย่างเงี้ยเราก็พ่นไว้ตั้งแต่เล็กๆเลย เนี่ย สารอาหารทางใบนะให้ได้ตลอดค่ะ ตอนนี้แดดจัดป้ากิ๊กไม่อยากจะลุกไปตากแดด นะถ้าเย็นๆก็ฝนตกค่ะตอนกลางวันก็แดดร้อนแดดจัด ก็เลย มานั่งถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้ คุณลุงส่องไปทางโน้นนะคะ ที่จริงผักกินใบเยอะ ป้ากิ๊กก็ไม่ได้ขนออกมา พวกโหระพานะคะดีมากเลยนะใบจะแข็งจะสวยใบใหญ่ ต้นโหระพาอันนี้เป็นสวิตชาร์ตไม่ค่อยได้ดูแลเหลืออยู่2ต้น ใครจะเพาะก็เพาะได้แล้วนะคะผักช่วงนี้ใกล้จะ ที่จริงยังไม่ถึงหน้าหนาวแต่ว่า เข้าฝนอยู่แต่ไปปลายสัก อาทิตย์หน้ากันยาน่าจะเพาะกระหล่ำได้แล้วค่ะ กระหล่ำกันยาตุลาปลูกได้เลยนะคะพอปีใหม่เราก็มีกระหล่ำไว้กินละ แต่ป้ากิ๊กตอนนี้เพาะบ้างแล้วต้นกระหล่ำ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยสารอาหารทางใบเนี่ยผักต้นอ่อนๆก็ให้ได้นะคะพอเขาโตขึ้นมามีใบจริง 3-4 ใบก็เริ่มพ่นเลยค่ะเขาจะแข็งแรงมาก เพราะว่าสังเกตจากการที่ลองเอามาใช้ดูผักกินใบนี่แข็งแรงค่ะ เขียวสวยขึ้นมา ทันตาเห็นต้นถั่วนะคะ พ่นตั้งแต่ ยังไม่ออกดอกให้สารอาหารทางใบด้วยเลยจะดีมากใบเขาจะแข็งแรงพอเขาเริ่มออกดอกเนี่ยจะทำให้ดอกดก แล้วก็พอติดฝักก็ติดเร็ว ฝักก็เหยียดยาวเร็ว ไม่หงิกไม่งอนะคะ ก็ลองดูนะไปหามาใช้ดูค่ะสารอาหารทางใบ เดี๋ยวก็มาถามป้ากิ๊กว่ามีไหมก็ตอนนี้สั่งเขาอยู่นะคะ สั่งอยู่ เพราะว่าเอาตัวนี้มาใช้เนี่ย